หน้าใสมากทุกคน กินกลูต้าฝ้าหายหน้าใสขึ้นไม่ต้องเชื่อแก้วค่ะทุกคน แต่อยากจะให้เชื่อลูกค้าด้วยกันที่ทานตัวกลูต้าอัลฟาเอ็กซ์สูตรของคุณหมอโรงพยาบาลยันฮีได้ 1 เดือนทุกคนมาดูภาพก่อนค่ะ นี่เป็นฝ้าหนาๆแบบนี้ค่ะทุกคนเป็นฝ้ามานานแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ทำมาหลายวิธีมากๆเลย แต่ฝ้าก็ไม่จางลง แต่ตอนนี้หลังจากกินกลูต้าไปแค่ 1 เดือน โอ้โหหน้าใสมากทุกคน คือฝ้าที่มันเป็นกองปืดๆมันจางลงไปแทบจะหมดเลย และยังไม่พอนะ ดูผิวใสขึ้นละเอียดขึ้นค่ะทุกคน รีวิวจริงจากลูกค้าจริงขนาดนี้แล้วนะคะ ไม่เชื่อได้ยังไงคะทุกคน ใครที่สนใจน้องแก้วจัดโปรโมชั่นให้เลยนะคะกลูต้าอัลฟาเอ็กนะคะ 3 กล่อง 1,000 กับ 90 บาทค่ะ และสูตรเร่งด่วนค่ะทุกคน จัดคู่กับตัวเซรั่ม anti melasma ตัวนี้เป็นเซรั่มสูตรใหม่ล่าสุดจากโรงพยาบาลยันฮี ลดเลือนฝ้ากระได้ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นฝ้าแดดหรือว่าฝ้าลึกใต้ผิวสามารถสลายให้ฝ้านั้นจางลงได้อย่างรวดเร็วค่ะ จัดเซตคู่กันเลยได้กลูต้าอัลฟาเอ็กซ์ 3 กล่องและ anti melasma อีก 1 ขวด เซตนี้อยู่ที่ 1,990 บาทค่ะทุกคน แต่ขอแค่ 100 ชุดนะ เพราะว่าเซตนี้คือราคาพิเศษมากจริงๆ อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสลองใช้กันค่ะทุกคน และสั่งซื้อที่นี่ได้ของแท้แน่นอนจากน้องแก้ว partner อันดับหนึ่งของโรงพยาบาลยันฮีค่ะ สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะคะ